เมื่อแขกแอบรับเชิญสุดพิเศษของผม คือคุณอุดมแต่พาณิชย์ใครจะไปคิดล่ะครับว่าซุปเปอร์ VIP อย่างเฮียโนสเนี่ยเขาจะมาสนใจเรื่องต่างดาวกับเขาด้วย ในเมื่อเฮียแกขอมาแล้วก็ผมมีเรื่องจะกล้าปฏิเสธ แล้วที่บอกว่าแอบรับเชิญเนี่ยฟังไม่ผิดครับ เพราะตอนที่เฮียแกติดต่อมา เราคุยกันว่าเรื่องนี้เนี่ยจะถูกเก็บเป็นความลับจนกว่าจะถูกเปิดเผยจากปากของเฮียแกเองเป็นครั้งแรกใน Sit Down with Stand Up 2024 ทาง Netflix และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ถูกเปิดเผยจากปากของเฮียในวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาทาง Netflix ใครที่ยังไม่ได้ดูและอยากรู้ว่าเฮียพูดว่าอย่างไรก็ไปหาดูเอานะจ๊ะ แต่วันนี้เนี่ยนะท๊อฟฟี่จะมา recap เอาภาพบรรยากาศในวันนั้น มาให้แฟนๆชาว OFU ได้ดูชมกัน จะเป็นอย่างไรบ้างไปรับชมกันได้เลยจ้า
สวัสดีครับ OFU Blue Dimension ผมกับน้องฝ้ายเรเก้บ้านสวนนะครับ scouter มือหนึ่งของผมนะครับ
ครับผม
ผู้ที่คอยสังเกตการท้องฟ้าแล้วก็สายตาเฉียบคมเหมือนพญาเหยี่ยวเฮ้ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยฉมังมากในเรื่องการมองท้องฟ้า ตอนนี้ผมสายตาไม่ได้แล้ว มองอะไรมันพร่าไปหมดแล้วเนี่ยคนนี้ฮะเป็นคนที่สังเกตการแล้วก็เห็นก่อนคนแรกเสมอเสมอนะครับผม วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีครับ บ้านไร่
ว่าอะไรครับพี่
อุทัยธานีนะครับ ที่ที่เราจะไปในชื่อว่าอวตารรีสอร์ทอวตารรีสอร์ทเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่ผมเคยไปพักแล้วก็มีความประทับใจในเรื่องของ
โอเค
location ของเขา location เขาเนี่ยอยู่ท่ามกลางภูเขาไฟแล้วมีสระว่ายน้ำที่โคตรอลังการ
ครับ ภูเขา แต่ครั้งที่แล้วที่ไปพักไม่ได้ไปว่ายนะพี่
เรายังไม่ได้เล่นน้ำ
ไม่ได้ไปแตะน้ำเขาเลย
เพราะว่าเราทำภารกิจจนเย็นแล้วก็อากาศมันไม่เหมาะสมกับการลงน้ำในช่วงค่ำคืนมันหนาวมาก
ครับผม
วันนี้เราจะไปลงเล่นน้ำกันก่อน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ OFU Blue Dimension ของเรา แน่นอนภารกิจของเราคือการตามล่าหาอากาศยานลึกลับบนท้องฟ้าที่ไร้ อะไรวะ ไรซ์เบอร์รี่
และ ที่มาที่ไปว่าเขามาจากไหนแล้วมีนัดด้วยนี่พี่เขาไปนัดด้วย
<laughs> ว่า ผมมีนัดกับบุคคลสำคัญระดับประเทศหนึ่งท่าน
ครับ
ซึ่งบอกเลยว่าว้าวมากนะว่าเขามาเป็นแขกรับเชิญให้ผม แล้วก็เขาสนใจเรื่องนี้โดยที่ผมก็ไม่รู้มาก่อน เดี๋ยวเราจะไปเจอกับเขาที่อวตารรีสอร์ทอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ครับ ไทธานี
ไป
ไอ้ นั่นแหละ บังเอิญไหมเนี่ย
บังเอิญไหมเนี่ย ไม่มีที่ถ่ายวะคือ EP เนี้ยที่มาที่ไปก็คือผมอะได้คุยกับพี่เบลเนาะพี่เบลก็เป็นทีมงาน9คนละ9แล้วก็เหมือนเป็นแบบเลขาเฮียอยู่กับเฮียโน้ตมานานมากนะครับพี่เบลเบลล่าเนี่ยก็โทรมาบอกว่าพี่โน้ตเนี่ยชอบดูรายการ The Ghost Secret แล้วก็ อยากจะสนับสนุนรายการว่ามึงไม่มีไมค์เหรอว่าเอาไมค์แบบดึงสายไมค์เนี่ยไปสัมภาษณ์แขกรับเชิญเนี่ยมันขัดลูกหูลูกตาเขาก็เลยซื้อไมค์ DJI ให้4ชุดนะครับเฮียโน้ตซื้อมาแล้วก็ให้ Messenger มาส่งที่บ้านเลยก็ใช้ไมค์แกมานานมากแล้วรู้แค่อย่างเดียวว่าเฮียเป็นแฟน The Ghost Secret แต่ไม่รู้เลยว่าเฮียสนใจเรื่อง UFO หรือมนุษย์ต่างดาวทีนี้ก็เว้นระยะไปสักพักหนึ่งพี่เบลโทรมาอีกท๊อฟฟี่เฮียอยากดู UFO อ่ะเฮ้ย จริงเหรอพี่พูดเล่นปะเนี่ยเราก็เออเว้ยมีส่วนเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวที่แล้วเนี่ยเฮียเล่าเรื่องไปดูอะไรนะพญานาคกับน้องก้องห้วยไร่กับคุณปามี่เนาะเราก็คิดว่าถ้าเฮียแกอยากจะพูดเรื่องนี้แกก็ต้องไปเองปะวะอ้าวได้ถ้าเฮียไปผมจัดให้ก็เลยนัดเฮียเขาตอนนั้นน่ะผมนัดคุณบี้เดอะสกาแล้วก็ช่อง YouTube น้องๆหลายช่องที่เขากะลาก่อนวันที่จะเจอเฮียนะตอนนั้นน่ะผมอยู่เขากะลาถามว่าทำไมผมถึงนัดเฮียไปที่อุทัยธานีมันมีอย่างนี้ครับผมนัดทีมงาน YouTube หลายช่องไปพิสูจน์กันที่เขากะลาก่อนแล้ว1วันก็ซึ่งเป็นคลิปออกไปในช่องของน้องบี้เดอะสกาช่องหมีพาเพลินน้องปริ้นน้องกูลหลายๆช่องที่ไปพิสูจน์กันวันนั้นใช้คำว่า complete ไปแล้ว1วันแล้วมันใกล้ผมก็คืออุทัยอ่ะเราเคยไปแล้วไงรีสอร์ทเนี้ยเราเคยไปแล้วไปกับทีมงาน The Ghost Secret ไปถ่ายทำรายการแล้วเราเห็นสถานที่ location เฮ้ยมันมืดดีมันโอเคอวตารรีสอร์ทเนี่ยนะมันค่อนข้างจะ private แล้วอีกอย่างสถานที่เราเคยไปแล้วเราก็ไม่ต้องไปมโนว่าเฮ้ยมันจะได้ไม่ได้อะไรเงี้ยเรารู้แล้วว่ามันได้เราก็เลยนัดเฮียไปเจอที่อวตารรีสอร์ทนั่นแหละก็เป็นที่มาของการไปเฝ้าสังเกตการครั้งแรกที่เจอเฮียในเรื่อง UFO เนี่ยที่เฮียสนใจเนี่ยเฮียเขาก็เปิดเผยมาเลยว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะตอนแรกก็ไม่ได้บอกนะว่าจะเอาไปเล่าในเดี่ยวนะเราแค่ดีใจแล้วแหละว่าเฮียอยากไปดูเราก็ต้องทำภารกิจของเราให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดอะและดีที่สุดในเมื่ออุดมแต้พานิชคิดจะไปดู UFO กับเราทั้งทีเนี่ยเราต้องมันเสียหน้าไม่ได้เข้าใจป่ะมันเสียหน้าไม่ได้ก็เลยโอเคเริ่มภารกิจกัน ถึงแล้วครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเรากำลังจะเข้าไปที่รีสอร์ทที่ชื่อว่า อวตารใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเกือบ2ชั่วโมงเลยนะฮะจากที่เขากะลามาอีกประมาณ1กิโลก็ถึงละ ถึงแล้วครับตอนนี้อยู่ที่อวตารรีสอร์ทนะครับผมสิ่งที่ผมสะดุดตั้งแต่มาครั้งแรกนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยผมมางานบวชอำเภอบ้านไร่แล้วก็ได้มาพักที่นี่ผมชอบตรงเนี้ย มันเป็นอะไรที่ไม่รู้ดิ ผมเคยได้ยินมาว่าการที่จะนั่งสื่อสารกับพลังงานบางอย่างที่อยู่ข้างบนเนี่ยบางคนเขาทำอันนี้เอาไว้ที่บ้านนะพีระมิดอันเนี้ย ให้มันเป็นทรงสามเหลี่ยมพีระมิดแล้วก็ตรงเนี้ย สามารถเข้าไปนั่งได้แล้วก็สื่อสาร ด้วยการมีไอ้เจ้าแหลมๆเนี่ยอยู่ข้างบนมันทำให้มันเหมือนกับรับพลังอะไรบางอย่างได้ดีกว่าการนั่งในที่โล่งแจ้งธรรมดาไม่รู้นะครับอันนี้ตามความเชื่อไม่เป็นไร อวตารรีสอร์ทก็เป็นรีสอร์ทที่อยู่บนเนื้อที่น่าจะเป็น100 ไร่ข้างในโคตรสวยแล้วก็อลังการมากสระว่ายน้ำนะคือไฮไลท์เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ตอนนี้ผมขอเช็คอินแล้วก็พักผ่อนก่อนเดี๋ยวตื่นออกมาบ่ายๆเย็นๆแล้วค่อยมาเล่นน้ำไปเช็คอินก่อนครับ ตอนนี้ก็ตื่นนอนนะครับมากราบสักการะเจ้าพ่อเขารักนะครับศาลเจ้าพ่อเขารักนี่ก็คือเป็น ศาลเจ้าพ่อที่ผู้คนที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเขาเคารพสักการะแล้วก็นับถือกันอย่างมากนี่เดี๋ยวเราขอพรขอให้คืนนี้นะครับภารกิจของผมลุล่วงไปได้ด้วยดีขอให้เจ้าพ่อนะครับเปิดทิศเปิดทางขอให้ลูกเนี่ยได้ทำภารกิจได้ประสบความสำเร็จเพราะภารกิจคืนนี้ใหญ่หลวงนักนะครับเพราะคุณที่จะได้ดู EP เนี้ยเราถ่ายกันวันที่ 17 นะครับผมเดือนพฤษภาคม 2566 ถ้าท่านได้ดู EP เนี้ยมันน่าจะปีไหนก็ไม่รู้เดือนไหนก็ไม่รู้เพราะว่าเราจะถ่ายแล้วก็เก็บไว้จนกว่าแขกรับเชิญของเราเขาจะทำภารกิจของเขาสำเร็จลุล่วงผ่านไปเราถึงจะเปิดเผย EP นี้ได้ ต้องบอกว่าทางที่เข้ามานะฮะ เพิ่งจะมาดู detail ตอนที่เราขับรถเองนะครับเพราะปกตินั่งรถตู้มามันเป็นภูเขา180องศาเลยอะนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ของไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังนะครับ กลางคืนเนี่ยจะมืดมากเพราะว่า ไม่มีเสาไฟไม่มีไฟเลย ตอนนี้ก็คือประมาณ 5 โมงเย็นแดดกำลังจะลงนะครับเดี๋ยวเรา ไป สัมผัสบรรยากาศสระว่ายน้ำของอวตารรีสอร์ทกันดีกว่าเป็นสระน้ำที่ใหญ่ที่สุดในหุบเขาท่ามกลางธรรมชาติที่สุด ฟินเชื่อผมไปและข้างหลังผมนี่นะฮะคือสระว่ายน้ำที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาสุดยอด เฮ้ยมึงดูในกล้องกู
เฮียนี่เช้าเช้าเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย
มึงดูในกล้องกู
ดูอยู่
นี่ masterpiece ไอ้
เอาดีพี่ท็อป อันนี้เห็นไหมครับ
พี่ใครซูมสุดซูมให้หน่อยดิ
เฮ้ยมันเหมือนเป็นลำแคปซูลเลยอะสักอย่างหนึ่งอะ
ไม่รู้อะ เอาดูกันเอาเองแล้วกันนะเก๋
ไม่รู้ว่าเป็น ก็ยังไม่รู้
เนี่ยซูมแล้วเป็นแบบนี้
ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้1 ทุ่มเดี๋ยวผม ขออนุญาตไป จุดธูปนะครับบอกกล่าวกับ ศาลพระภูมิเจ้าที่ที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวนั่งสมาธิสื่อจิตกันซึ่งในความรู้สึกแรกที่เขาเห็นวิธีการของเราเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าเขาก็ต้องประหลาดใจเพราะเราไม่เคยทำให้เขาเห็นมาก่อนนะเนาะเขาเห็นผมจุดธูปผมก็จุดธูปการจุดธูปเนี่ยเขาก็คงคิดว่าผมจุดทำไมวะอะไรเงี้ยนะ อะไรวะอะไรเงี้ยอะไรวะวิธีการของผมเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปหลายๆครั้งแต่บางคนที่ไม่รู้ก็ฟังใหม่ได้นะครับจุดธูปเพื่ออะไรบอกกล่าวเจ้าที่ผมจุดธูปเพื่อทำการเคารพต่อเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักสถานที่แห่งนั้นนะว่าเรามาขอทำกิจกรรมอะไรณที่แห่งนี้ช่วยอำนวยอวยชัยเปิดทิศเปิดทางก็เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าของสถานที่นะครับนี่คือวิธีการจุดธูปของผมหลังจากนั้นเนี่ยพอเอาธูปปักดินปึ้งผมก็ทำการนั่งสมาธิตามความเชื่อตามความเข้าใจของเราก็สื่อไปสื่อไปเขาก็เห็นพฤติกรรมเราแหละว่าเดี๋ยวจุดธูปเดี๋ยวนั่งสมาธิอีกแล้วมันคงจะหนักพอสมควรนะไอ้ท๊อฟฟี่เนี่ยนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องราวที่เขาเอาไปเล่าในเดี่ยวนะครับเดี๋ยวใครที่ยังไม่ดูเนี่ยผมไม่ spoil แล้วกันไปดูเองแล้วกันแต่วันนี้บรรยากาศที่ผมจะพามาดูเนี่ยคือผมขอย้อนหลังเล่าไปว่าหลังจากที่เขาเห็นผมทำพฤติกรรมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคือมันมีอยู่ดอกหนึ่งที่โคตรเท่คืออะไรไหมนั่งสมาธิเสร็จปุ้งมันมีเสียงอยู่เสียงหนึ่งไม่รู้เป็นเสียงอะไรที่มาจากรอบข้างอ่ะเป็น ambient อ่ะไม่รู้ว่าเสียงอะไรแต่ผมนะไม่ได้ยินแต่ทีมงานพี่โน้ตได้ยินแล้วเขาก็ขนลุกเขาบอกว่าเฮ้ยพอมึงนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีเสียงตอบรับกลับมาเสียงหนึ่งไม่รู้ว่าเสียงอะไรผมก็ไม่ได้ยินไงผมก็อธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นเสียงอะไรแต่มันเป็นเสียงที่ตากล้องของพี่โน้ตเป็นคนพูดแล้วก็ทีมงานเขาพูดว่าได้ยินเสียงอยู่เสียงหนึ่งแล้วลำแรกบินเลย
เออเออเออเห็นนะเห็นนะเห็นเห็น เห็นแล้ว
อ๋อแฟด
แวบนึงเห็นไหม
ยิงแฟดยิงแฟดอันนี้คือทักทายครับตอนนี้ผม ไม่ได้ซูมเข้าไปนะฮะมัน ซูมไม่ถึง เพราะว่าแสงข้างล่างมันค่อนข้างสว่างมาก แล้วก็โฟกัสไม่ได้เอาเป็นบรรยากาศไปก่อนแล้วกันนะครับมืดๆแบบนี้นะเท่าไหร่แล้วฮะฝ้าย6 ลำนะครับทุ่มครึ่งนะครับพี่โน้ตเห็นปุ๊บพี่โน้ตก็เฮ้ยมันมีจริงเหรอวะโอเคเข้าใจได้แหละว่าพี่โน้ตต้องประมวลผลก่อนอะว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไรสิ่งที่เห็นนี่มันเป็นเครื่องบินไหมเขาก็ต้องเล็งแล้วเฮ้ยเครื่องบินกูเคยเห็นมันไม่ใช่อย่างนี้เว้ยดาวเทียมไหมโอเคทีมงานเขาเนี่ย 4-5 คนที่มาเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะแน่นพอสมควรในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือการตรวจจับไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันตรวจดาวเทียมหรือ satellite ต่างๆนานาที่พี่โน้ตพูดไปในเดี่ยวล่าสุดเนี่ยนะในช่วงหัวค่ำเนี่ยก็ประมาณ30 กว่าสิ่งบินผมเรียกว่า30 กว่าลำแล้วก็ไปช่วงที่จะตื่นมาประมาณตี 4 กว่าที่เรานัดหมายกันอีกรอบหนึ่งประมาณอีก20 กว่าลำก็รวมแล้วเป็น51 ลำประมาณนั้น8ครับ บินอยู่นะครับอยู่ในกล้องตอนนี้เห็นนะครับ10แล้วนะครับ
กล้องมาไปเบลเลอร์ขนาดนี้
ลำที่10นี่โคตรเท่คือเขาบินไปแล้วก็เนี่ย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปได้แล้วไปอีกแล้วไป
สว่างแล้วก็ดับสว่างแล้วก็ดับ
สว่างแล้วก็ดับใช่ใช่ใช่
เห็นใช่ไหมครับว่าสว่างแล้วก็ดับแล้วก็เดี๋ยวสว่างอีกลองจับตาดูนะฮะเรื่อยๆตรงนี้ลำที่11
นั่นน่ะมา
มาแล้วโผล่โฉดดาวแล้วก็ดับไปละนี่แหละวิธีการของเขา
เขาพี่คิดว่าเขาจะเห็นเลเซอร์เราที่ยิงไปไหมครับ
ผมว่าเขาเห็นครับ <laughs> แล้วเขาน่าจะรู้ด้วยแล้วว่าจุดประสงค์ของเราคืออะไรครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ13นะฮะไปอย่างเร็วครับ ไม่โฟกัสละ เร็วมาก
โอ้โหไปนู่นแล้ว
14นะฮะ14อยู่เหนือหัวผมไปครับเอาปื๊ดไหนวะกำลังจะสวนกันนะฮะเอาพากให้นะครับ
เร็วมากอ่ะ
ไฟโฟกัสหน่อย
ครับ โอ้โห
พอ16ครับ
ต้องตาไวมาก
26ครับเดี๋ยวนะ ไฟยังอยู่ไหมยังอยู่นะ
นี่ครับพี่
โอเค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 
เนี่ย25 25 27โดยบินสวนกันอยู่เนี่ย บินสวนกันเนี่ยครับ27แล้วกันครับ
27นะโอเค
อ่ะ
ความเท่คือไม่ได้บินดวงเดียวเวลาเดียวบิน 2-3 ดวงพร้อมกันเงี้ยเข้าดาวแล้วอ่ะ37นี่ครับ37ฮะ นี่เข้าดาวครับ37ฟื้นเข้าดาว50ครับ ติดไทยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ตอนนี้คือ50อ๋อได้แล้ว50นี่นะครับลำที่50ครับ เมฆเยอะเหลือเกิน ข้างล่างผมมีใหญ่กว่านี้ไหมครับ หลังจากที่ได้ดู Sit Down ของเฮียนะครับใน Netflix ผมบอกได้เลยว่าน้ำตาไหลตั้งแต่เขาพูดเรื่อง The Ghost Secret ละซึ่งรายการ The Ghost Secret มันเป็นรายการเกี่ยวกับความเชื่อนะแล้วเฮียแกยกให้รายการเราเนี่ยเป็นหนึ่งในใจเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วดีใจที่สุดแล้วต่อให้ไม่ได้พูดเรื่องผมพาไปดู UFO ผมก็โคตรซึ้งใจแล้วแต่เฮียพูด2เรื่องติดกันอย่างเงี้ยผมแบบกราบขอบคุณเฮียมากๆนะครับขอบคุณเฮียโน้สอุดมนะครับที่เอ็นดูแล้วก็กรุณาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับรายการของเรานะฮะ The Ghost Secret แล้วก็เรื่องราวของสิ่งลึกลับบนท้องฟ้า UAP UFO ที่ผมพาไปดูผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้นะครับจะมีคนมาสนใจในเรื่องของ UFO หรือ UAP มากขึ้นก็ต้องขอบคุณมากๆที่เฮียให้โอกาสแล้วก็ปูเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อพวกนี้สำหรับเฮียแล้วเนี่ยคือพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเฮียโอเคเฮียเชื่อแล้วก็ถ่ายทอดให้คนอื่นอีกนับล้านคนได้รับฟังอ่ะผมก็โคตรดีใจเลยอ่ะนะพูดไม่ถูกขอบคุณมากๆอีกครั้งครับเฮียอยากร้องไห้พูดแล้วอยากร้องไห้ คือดีใจรักที่สุดครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชม Sit Down นะครับ with Stand Up 2024 ของพี่โน้สอุดมแต้พานิชก็ตอนนี้รู้สึกว่าณวันนี้นะณวันที่เราอัปเดตกันเนี่ย ขึ้นเทรนด์อันดับ 2 ในมาแรงของNetflix แล้วนะครับผมก็ search โน้สอุดมก็ได้เดี่ยวอะไรพวกนี้ขึ้นอยู่แล้วล่ะหรือถ้าตรงตัวก็ Sit Down เพราะว่าเดี่ยวนี้เป็นเดี่ยวพิเศษที่นั่งคุยกับป๋าเต็ดนะครับเล่าเรื่องราวชีวิตในช่วงท้ายใน 20 นาทีสุดท้ายเนี่ยพูดถึงเรื่อง The Ghost Secret เต็มๆ ท๊อฟฟี่กับ UFO เต็มๆเนี่ยผมขอบคุณมากที่เฮียยกเวลาและสละเวลา 20 นาทีในพื้นที่บน Netflix ให้กับเรื่องราวของ The Ghost Secret แล้วก็ UFO นะครับขอบคุณมากๆใครที่ยังไม่ดูเข้าไป Netflix ได้เลยนะครับผม
อันนี้เป็นวิดีโอ
โอ้ยนี่ก็ complete มากแล้วเนี่ยแบบ เกินควรเกินคาดกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสายการบินนกแอร์นะฮะสายการบินของคนไทยนะครับทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้มเข้าไปเลยที่ nokair.com นะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายลุยสายท่องเที่ยวนะครับเดินทางภายในประเทศต่างประเทศที่มีเส้นทางการบินของนกแอร์ก็ฝากสายการบินนกแอร์ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับโทระฉะครับชานมไข่มุกที่ไม่ได้มีแค่ชานมไข่มุกนะครับทุกสาขารสชาติเป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วก็ใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียมใครเจอพี่เสือหล่อๆแบบนี้เข้าไปได้ทุกสาขากับเครื่องดื่มเย็นๆอร่อยๆจากโทระฉะนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟพรีเมียม ชาแบบพรีเมียมแล้วก็ชานมไข่มุกที่แบบว่าแสนจะอร่อยโทระฉะครับผมขอบคุณ Everest Thailand ครับผมเต็นท์ติดหลังคารถที่ได้มาตรฐานนะครับใครที่อยากจะมีเต็นท์ติดหลังคารถแบบท๊อฟฟี่ค่ำไหนนอนนั่นไม่ต้องกลัวสัตว์เลื้อยคลานกางง่ายเก็บง่ายไม่ต้องห่วงในเรื่องของการปักสมอต้องมีดินไม่ต้องอะไรไหมไม่ต้องที่ไหนก็นอนได้เปิดปุ๊บกางปั๊บกางปุ๊บนอนได้เลยอยากจะ move เก็บปุ๊บขับรถไปกางที่อื่นต่อได้เลยเข้าไปที่เพจของ Everest Thailand ได้หรืออยากจะเข้าไปที่โชว์รูมเขาก็เข้าไปแถวๆพุทธมณฑลโทรหาพี่เตาะได้เลยพี่เตาะใจดีน่ารักมากแล้วตอนนี้เขามีเต็นท์แบบว่าหลังคาแข็งกันนะปื๊ดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เข้าไปได้เลยนะอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะเขามีหลากหลายรูปแบบเขามีเต็นท์รุ่นใหม่ด้วย ที่แบบว่าเหมือนเป็นกล่องเห็นไหมเปิดขึ้นมาฟึบแค่นี้แล้วก็สามารถมุดตัวเข้าไปนอนได้เลยอันนี้เก็บง่ายกว่ารุ่นที่ท๊อฟฟี่ใช้แต่อยู่ที่ว่าแล้วแต่ใครชอบเข้าไปปรึกษาพี่เตาะพี่เตาะใจดีมากที่ Everest Thailand ครับผมขอบคุณกอริเอาดอร์ซัมเมอร์ลาซานนะครับผมแล้วก็เมกะบางนาสายแคมปิ้งสายเดินป่าผมว่าครบจบที่เดียวไม่ว่าจะเป็นเต็นท์นะฮะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งเก้าอี้สนามโต๊ะสนามอุปกรณ์ทำครัวทำอาหาร accessory ต่างๆเยอะแยะมากมายใครที่เป็นสายแคมปิ้งไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าเข้าไปได้ที่กอริเอาดอร์2สาขาครับซัมเมอร์ลาซานแล้วก็สาขาที่เมกะบางนาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นกอริเอาดอร์ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับสถานที่สวยๆแบบนี้นะฮะอวตารรีสอร์ทจังหวัดอุทัยธานีอำเภอบ้านไร่ใครที่อยากจะมาตามรอยนะครับมาดู UFO กันที่นี่ก็อวตารรีสอร์ทสระว่ายน้ำสวยมากติดภูเขาบรรยากาศดีมากๆแล้วก็สงบร่มเย็น p r i v a t สุดๆไปเลยนะครับอวตารรีสอร์ทขอบคุณนะครับสำหรับสถานที่สวยๆแบบนี้ครับเจอกันใหม่กับ OFU Blue Dimension EP ต่อไปว่าผมจะพาไปไหน EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ